สวัสดีค่ะและนี่คือรายการอิ่มออนไลน์ไม่ขยับอ่ะ
เอารายการแกก็พูดบ้าง
อิ่มออนไลน์
คือเรายังไม่เห็นฉันเห็นแกคนเดียว
เดี๋ยวเราเซ็นเซอร์เนาะเอาแบบเนียนแล้วตัดต่อแบบให้เนียนเลยนะวันนี้นะคะแขกรับเชิญเนี่ยเป็นคนที่หลายๆคนเนี่ยโอ้โหเรียกร้องมากแล้วก็ไม่ค่อยมาออกช่องเราเลย
แล้วค่อยๆไล่จากตาลงมา
ให้มันค่อยๆเห็นเนาะ
ตาจมูกปากผมเน้นความสวยที่สุด
ตัดต่อมึงทำไม่ได้นะ เนื่องจากนะคะเขาเป็นตัวแม่แห่งศตวรรษนี้เขาเพิ่งได้รางวัลสาวปังแห่งปีไปด้วย คือเรียกได้ว่าเป็นผลโหวตของคนทั่วทั้งประเทศไทยโหวตให้เขาต้องได้รางวัลนี้ค่ะ ถูกไหม
อายเขา
แล้วนอกจากนั้นนะคะยังมีบทเพลงชื่อดัง
อืม
ที่เกี่ยวกับเม็ดเลือดอะไรหรือเปล่ายังไง
เออ
ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยล่าสุดบิยองเซ่ขอซื้อลิขสิทธิ์ไป
อืม
cover แล้ว
สวัสดีค่ะน้องเอแคร์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านและทางออนไลน์นะคะห้องส่ง
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวชาลิสาชุติรสสิทธิ์ค่ะ
อย่าง
ดีใจมากๆเลย
นี้ดีใจวันที่ตัวเองเป็นคนนามสกุลสวย เมื่อกี้แอบคิดว่าจะพูดว่าดิฉันนางสาวพานุพงศ์อย่างเงี้ย
อุ้ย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 อีนี่
ใครก็ไม่รู้น้องตายไปแล้วนี่เอาอย่างนี้
พัดว่ามันจะเหยื่อของแกอีกต่อไป วันนี้เราก็จะมา recap วงคาราบาวไงเพราะเราตัวร็อก
อุบาทวันนี้นะคะเรามีเมนูเด็ดที่แบบอยากชวนพี่เอิร์กมากินมาก
ว้า ยเด็กแค่ไหนคงไม่ใช่อะไรแบบง่ายๆ
อย่างเช่น
กุ้งถังนี่ไม่เอา ง่ายเกินทะเลถังไม่เอา
อันนี้อยากกินมานานเพราะว่าคิดถึงเมนูนี้ไม่ได้ทานมานานมากทุกคนก็คือเมนูทะเลถัง วันนี้เราสั่งมาแบบเยอะมากเลยนะทุกคนเวลาเราสั่งมานะคะเขาก็จะมาเป็นหน้าตาเป็นถุงแบบนี้มาเลยเหมือนเราไปทานที่ร้านเลยค่ะทุกคน
ใช่
นี่ฉ่ำมากแบบนี้เลยนะคะเอาล่ะซึ่งวิธีการทานเนี่ยเราต้องมีกระดาษก่อนเป็นของคู่ใจนะคะแล้วก็ปูเลย
หอมมาก
หอมไหมหอมไหม
ร้าน ชื่อดังปะ
ร้านชื่อดังร้านชื่อดังย่านเลียบด่วน อันนี้เชื่อว่าเป็นเมนูในฝันของทุกคนนะ
อุ้ยร้อนๆเลยอ่ะไม่เห็นบอกอ่ะ
ร้อนๆเลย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  ว้าย
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่าอีสมากทุกคนกลัวพี่เอิร์กไม่อิ่มนะคะเราเพิ่มให้อีกทะเลถัง อุ้ยร้อนๆเลยร้อนๆเลย
อืม น่าทานมาก
นี่อาจจะเราถ่ายรูปก่อน
อาจารย์จะพูดประมาณไหนแบบนี้ไหม
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ สะใจไหมคุณแม่
น่าทานมาก
คือตัวเราใหญ่หรืออาหารมันเล็กวะ
คือโต๊ะมันเตี้ย
เราจะสื่อสารไงดีว่ามันจริงๆมันใหญ่มากเลยอะมื
มันใหญ่มันใหญ่ มันเล็กอยู่ดี
อใหญ่กว่า
นี่ไงนี่
เอาว่าตอนนี้คือกับข้าวเราแบบว่าท่วมโต๊ะมากๆเลยทุกคน
นี่ไงดูถ้วยดิ
นี่เห็นไหมล่ะแบบจุใจเอาล่ะไปเริ่มกินกันเลยดีกว่าแต่ว่าวันนี้เอิร์กแต่งตัวแรงมากยังไง
มา เอางี้แกเบาเหรอแกแรงกว่าฉันอีกนะ อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
มันมาพริกแกง
อ๋อรสชาติมันจะเป็นประมาณนี้เนาะเหมือนผัดพริกแกงพี่เอิร์ก
ฉันพูดไปแล้ว เอาคำพูดฉันพูดทั้งหมดเมื่อกี้ไปพูดเอง
เยี่ยมมาก อธิบายกับน้องๆที่แบบไม่เคยทานหน่อยว่ารสชาติเป็นประมาณไหน
คือไม่เคยกินรสชาติแบบนี้ปกติที่หนูกินเนี่ยแต่มันออกแบบว่าเผ็ดหวานแต่เนี้ยเผ็ดแล้วเหมือนแบบมันเครื่องมันเยอะมันเหมือนผัดพริกแกงอ่ะพี่ผัดพริกแกงผัดเผ็ดอะไรเงี้ย
ผมมันไม่ไป
ช่วยไม่ได้ค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าไม่ว่าจะหยิบจับอะไรขึ้นมาดูสิทุกคนมันแบบทุกอย่างมันถูกเคลือบหมดเลยอ่ะเขาผัดมาดีมากนี่รวมกระทั่งถึงปลาหมึกเองอะไรเองโอ้โหทุกคนดูสิปลาหมึกค่ะ
ใช่
อร่อยเนาะหนูไม่ได้จิ้มอะไรเลยอ่ะ
ชิมมันก็อร่อย
นี่ อร่อยมากเลยอ่ะ
เป็นเมนูที่แบบนานๆกินทีเนาะ แกกินบ่อยปะ
ไม่ค่อยบ่อย
ปกติกินอะไรบ่อย
กินอยู่กับแก กระหัดกะเพราต้มยำกุ้งน้ำข้น
ไม่เผ็ดหรอดูดเวอร์เกินตัวแม่
อะยังไงทำไมวันนี้แต่งตัวแรง
แต่งตัวแรงแต่ว่าจริงใจไง
คือว่าณขณะที่ถ่ายเนี่ยคือ5 ทุ่มกว่า
เออ
เมื่อกี้เนี่ยเราสองคนไปที่งานค่ะเป็นงานหนังรอบสื่อนะคะของหนังเรื่อง
The Little Mermaid
ในตำนานที่แบบหลายๆคนรอตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ live action
ปล่อย teaser มานานมากเนื่องจากเป็นหนังที่คนทั่วโลกรอเพราะนี่คือการทำ live action ครั้งแรกของการ์ตูนเรื่องนี้นะคะซึ่งเขาก็ทำเป็นแบบหนังซึ่งเลิศมากเดี๋ยวนี้นะคะเราสองคนเนี่ยจะทานไปเมาส์ไปจะ
ใช่
recap ให้ฟังว่าในเรื่องเป็นยังไงกันบ้างดีไหม
เออได้
เอาพี่เอิร์กเรื่องไงบ้างเล่าก่อน
คือต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่หนังจะเข้าอ่ะตัวข่าวอ่ะ
อืม
แอบมีกระแสหลายด้านเริ่มจากนางเอกนะ
อืม
เหมาะไหมหรือไม่เหมาะอะไรเงี้ย
อืม
คือยังบางคนยังไม่ทันได้ดูเลย
อืม
แต่เคยไปว่าไม่เหมาะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยภาพจำนึกออกปะ
อืม ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าคนไม่โอเคกับนางเอกตั้งแต่ต้นเป็น
อืม
<laughs> มันจะมีมือผีมานิดนึงนะคะรายการนี้อีมือกะทิ
อืม
คนก็แบบผิดหวังมาโอ้โหมันแบบมันลบภาพความฝันของเจ้าหญิงนางเงือกของฉัน
คือไม่เหมือนในการ์ตูนเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมต้องเป็นผิวสี
การ์ตูนเนี่ยเขามีมานานแล้วถูกปะแต่เดี๋ยวพอมันเป็น live action อะตีโจทย์ใหม่เออสมจริงตีโจทย์ใหม่
เน้นสมจริง
แต่มันก็ใช้คำว่าสมจริงไม่ได้เพราะไม่มีใครรู้ว่านางเงือกเป็น
หน้าตาเป็นไง
นึกออกปะ
เท่าที่ฉันเคยฟังเนี่ยเขาเล่าประมาณว่าไปดูประวัติเจ้าหญิงของแต่ละคนเนี่ยเจ้าหญิงคนนี้มันอยู่ที่ทะเลไหนล่ะซึ่งทะเลแถบนั้นก็เป็นคนผิวสีประมาณนี้
อ่า
ถ้าอิงจากแบบภูมิศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นคนผิวประมาณนี้จากการสันนิษฐานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยใส่ตัวละครให้เป็นผิวสีจริงๆตามภูมิประเทศตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยคนก็รอรู้กันว่าใน
เออ
live action เนี่ยมันจะเป็นยังไงจะออกมาสะพรึงขนาดไหน
อืม ใช่
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งมีโอกาสได้ไปดูมา
ใช่สดๆร้อนๆเลย
เริ่มจากตอนเปิดมาเลยเป็นฉากน้ำทะเล
อืม
อุ้ยแรงมากเป็นทะเลคลื่นใหญ่เลยเป็นมรสุมใหญ่เลยเป็นเงาแอเรียลว่ายอยู่ใต้ผิวน้ำแล้วก็เป็นเรือโจรสลัดใหญ่ๆเนาะ
คือต้องเล่าอย่างนี้เปิดด้วยเจ้าหญิงอีกหกคนก่อน
สะพรึงมากคือหนูอ่ะเพิ่งรู้ว่าการ์ตูนมี2ภาค
เออ
ภาค1กับ2และหนูเคยไปเห็นในภาค2ว่ามีแบบพี่น้องอยู่ในภาค2
เออ เออ
แม่ในมันในการ์ตูนภาค1มีปะไม่เคยเห็นอะ
มีก็เอเรียกน้องคนสุดท้องไง
เอาหรอแต่เปิดมาเป็นพี่น้องทั้ง7ทั้ง8เลยนะโอ้โสะพรึงมาก
ซึ่งจะบอกว่าคะเชื้อชาติมาก
คะเลยแบบเท่าเทียมเวอร์ผิวสีเอเชียตาตีตาหมวยตาลึกตาอะไรก็คือมีหมดเลย
คือด้วยความที่ว่าเขาอะแยกเป็นน่านน้ำปะเพราะว่ามีทั้งหมด7
ใช่ค่ะเจ็ดน้ำน้ำ
แปซิฟิก น่านน้ำแต่ละคนก็เลยอาจจะอิงตามท้องที่ที่ตัวเองอยู่และในตอนฉากเลยไหมตอนที่ทุกคนว่ายมาจะมีปลา
อืม อืม
ว่ายตามแต่ละคน
อืม
หมดเลยทั้ง6คน
อืมมึงแกเก็บรายละเอียดเวอร์เลยอะ
detail มาก cape ของพ่อ
ป๊าป๊า
ตัวกษัตริย์อะเห็น cape ข้างหลังปะว่ามันเป็นปลาตัวเล็ก
เป็นปลา
แบบเรียงตัวกันเป็น cape เป็นผ้าหลากอะ
แก ทีแรกหนูมองหนูนึกว่าเป็นผ้าแก้ว
ไม่ใช่
ผ้าแบบมิสแกรนด์ที่แบบว่าเหมือนอุ้มระวีพรน่ะแต่พอดูเดียวจริงๆอ่ะผ้านั้นคือปลามาเรียงแบบว่ายตัวติดกันให้มันเป็นเหมือนผืนผ้า
อืม ใช่ ใช่
สะพรึงมากทุกคน
อ๋อแล้วก็เปิดตัวนี้ด้วยเพื่อน3คน มีชื่ออะไรบ้างนะเซบาสเตียน
เซบาสเตียนก็จะมีนก
คือจำชื่อไม่ได้มีนกปู
<laughs> ปูแล้วก็ปลา
ซึ่งก่อนนี้ก็มีปัญหาดราม่าเหมือนกันว่า
ปูไม่ตรงการ์ตูน
แต่จะบอกอะไรรู้ปะ
อืม
พอได้ดูแล้วอะน่ารักมากเป็นตัวสร้างสีสันของจริง
อืม คือใน teaser ที่เคยออกมาเนี่ยคนบอกว่าเหมือนของจริงเกินอ้าว
อืม เออไม่เห็นเหมือนในการ์ตูนเลย
ก็ live action
อืม
เขาก็ต้องอิงจากสัตว์ตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใน teaser เราอาจจะไม่เห็นมาแล้วคิดว่าโอ้โหแม่งคงเหมือนแบบเหมือนดูสารคดีสัตว์แน่เลยอะแต่ของจริงไม่เลยเขาทำให้สัตว์มันน่ารักได้อะทุกคนแบบมันดีมากอะ
เออ น่ารักมาก detail เล็กๆของมันน่ารักหมดเลย
คือความเป็นดิสนีย์เนี่ยต้องให้เขาเรื่องนี้พี่เอิร์กการทำแบบสิ่งที่แบบไม่น่าจะมีชีวิตจริงหรือว่าพวกสิ่งของหรือก็ตามเนี่ยให้มันดูมีชีวิตจริงได้อะดังนั้นเขาเลยทำให้สัตว์ที่แบบไม่สามารถสื่อสารกับมนุษย์หรือไม่สามารถพูดเป็นภาษามนุษย์ได้อะแต่มันทำเหมือนมันพูดได้อะ
เออใช่
สายตาของปูมองขึ้นลงปึ๊กปักปึ๊กปักขามันทำอะไรได้ไหมเนี่ยโอ้โหโคตรเก่งเลยทุกคนทำดีมากเลยอะเปิดตัวพ่อเปิดตัวกษัตริย์เนาะแล้วก็พี่สาวทั้งหมดแอเรียลอยู่ไหน
อืม อืมทำไมไม่มา
แอเรียลอยู่ไหนทำไมไม่มาตามการ์ตูนเลยก็เป็นฉากที่คนรอดูว่ามันจะเหมือนในการ์ตูนไหมซึ่งเฟรมภาพเนี่ยเหมือนในการ์ตูนแหละ
เออ เบเออ
แต่ความตื่นเต้นพอมันกลายเป็นหนังเป็นเนื้อมนุษย์จริงๆอ่ะมันตื่นเต้นมากพอเจอกับอะไร
มันเสียว ฉลามเนี่ยแหละ
โอ้โห ฉลามเขาทำดีมากแกฉลามคือตัวใหญ่มากแล้วก็มันจะมีจังหวะแบบกระชากจิตกระชากใจอ่ะ
อืม
โอ้โหทำถึงมาก
อ่ะต่อมาที่พระเอก
เป็นซีนเปิดตัวพระเอกโอ้โหเขาไปหาคนหน้าตาคล้ายการ์ตูนได้ขนาดนี้มาจากไหนวะคือหล่อมากหล่อเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ
อืม คือฉันว่า cast อะยากเพราะอะไรปะหนึ่ง character ต้องได้เสียงอีกเพราะว่าพระเอกเปิดตัวพระเอกปุ๊บร้องเพลงเลยค่ะ
อืม อืม อืมร้องเลยไม่รู้ว่าหนูไม่เคยได้ยินในการ์ตูนอะเพลงใหม่เหรอ
เออนี่ก็ไม่เคยได้ยินน่าจะเพลงใหม่อะ
แล้วแบบสร้างจริงคือพระเอกหล่อมาก
ใช่คือเท่คือผจญภัย
พระเอกปีนป่ายเป็นเท่เป็นอะไรแล้วก็ในบทคือเป็นพระราชาเป็นลูกพระราชาที่กำลังจะได้ตำแหน่งอะเนาะแต่กินเหล้าอยู่กับคนบนเรือใช้ชีวิตกันแบบคือเป็นคนนักท่องเที่ยวอะเป็นคนชอบการเดินทางอะเนาะก็จะมีความสุขของซีไปแล้วก็เห็นสีหน้าว่าอุ้ยมีเสน่ห์อะ
เออ
หนุ่มนักเดินทางมีเสน่ห์จังเลยอะ
เออคือไม่ติดหล่อ
กุ้ง กุ้ง ฉันเห็นเขาอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยไปป้ายอ่ะทุกคนอร่อยมาก
อืม
แล้วถ้ามึงเป็นนางเงือกแล้วมึงต้องมากินกุ้งถังอะ
อิ่มแล้วเหรอ ไม่กินเพื่อนตัวเองปะ
กิน
นางต้องกินอะไรอ่ะน้องนี่นางเอกกินอะไรอ่ะ
ไม่เห็นกินเลย
กินสบู่
ดอกไม้นางเอกกินดอกไม้
กินดอกไม้กับสบู่
ไม้ชื่อมันเป็นกินสาหร่ายปะ
อะไร
กินสาหร่ายกินผักวีแกน
แต่เขาก็ไม่ได้โชว์ว่าจะกินอะไรเนาะ
แต่มันมีช็อตหนึ่งที่ขึ้นเรื่องมาเลยว่าอะไร
ทำไม
นางเงือกไม่มีน้ำตา
เออ เป็น quote ของใครจะคนหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้ลืมชื่อนะ
เออมันขึ้นอะ
บอกว่านางเงือกน่าสงสารเพราะว่านางเงือกไม่มีน้ำตาโอ้ยไม่อยากเล่าเดี๋ยว spoil
เดี๋ยวเพิ่งเล่าอีกเล่าให้เขาไปดูเองในโรง
มันมีน้ำตากระเทยในเรื่องอยู่ เราเล่นไม่มี <laughs> อ่ะก็คือจะบอกว่าซีนใต้ทะเลอ่ะ ฉันชอบนะ
ใน teaser เราว่าสะพรึงใช่ปะ
เออ
เซตเต็มของโลกใต้ทะเลอ่ะสะพรึงมากสะพรึงสุดๆใช่
เขาทำให้สัตว์ทะเลมันดูน่ารักอะ เราอยากไปเล่นว่ายแบบนั้นอะทั้งที่เราจับแมงกะพรุนมันช็อตนะคะสีข้างแหกนะคะแต่นางเอกเป็น
ไม่ได้นะคะ
feel โหน chandelier ก็เลยว่าเออนี่แหละเป็นเงือกมันดีอย่างงี้
เขาเข้าใจคิดฉากมากอะสาหร่ายเปิดมาปุ๊บเป็นโขดหินต่อมาเลยหินกระเดิดปุ๊บปลาตัวเล็กพุ่งออกมาต่อแบบโอ้โห
คือเขาทำให้เรารู้สึกว่าใต้ทะเลมันไม่น่ากลัวทางที่ทะเลลึกขนาดนั้นอะมันน่ากลัวเข้าใจปะ
เอางี้ เราไปถ่ายงานที่หวีบ่อยเราพยายามกันแล้วทั้งอีกะทิเองพี่เอิร์กเองก็พยายามให้พิธีกรเนี่ยพยายามดำน้ำแล้ว
เออ เออ
เชื่อไหมของจริงมันไม่ใช่อันแบบเนี้ยของจริงมันใจหายอะของจริงคือเอแค่แบบระแวงมากแบบว่าฉลามมีพุ่งงานนี้พุ่งงานนี้พุ่งมาแต่ในเรื่องเนี้ยทำให้ทะเลมันดูแบบว่าสวยงามน่ารักมีเสียงดนตรี
อืม อืม เออ น่ารัก เต่าแมงกะพรุนปลาทุกอย่างน่ารักหมดเลย
ฝูงเต่าอะถ้าเราเจอเรากรี๊ดนะคะกลัวเต่ามันตบอย่างนี้ใส่เรานะคะเต่าอะแต่นี่นางเอกคือโอ๊ยไม่เล่าดีกว่า
เออ
เอาเป็นว่ามีสัมพันธ์กับเต่า เขาทำดีอ่ะทำสวยมากเลยทีนี้ปุ๊บพ่อชีก็วีแล้วชีก็แบบ feel โกรธพ่อชีแบบว่า
น้อย ทำไมพ่อไม่เข้าใจโลกมนุษย์เหมือนฉันบ้าง
คือการกินอย่างนี้มันดีนะมันโกยได้เลยเนาะโดยไม่ผิดเนาะ
มนุษย์คือไม่ได้ใจร้ายเหมือนที่ท่านพ่อคิด
ในอดีตโบราณเนี่ยมนุษย์ทำแม่ชีตายเหรอ
น่าจะไม่ควร
จากการสนทนากัน
อย่าให้รู้นะเฉลย
ว่า
แม่แอเรียล
คือมนุษย์น่ะทำแม่ชีตายพ่อก็เลยโกรธหนักไม่อยากให้ยุ่งชีนอยปุ๊บทีนี้ปุ๊บก็ถึงซีนเพลงในตำนาน
เออ ให้แกพูดละกัน
เพลงจะเล่าแบบละเอียดเลยอะจริงๆอะใน YouTube อะที่มันเป็น master เพลงอะเขาปล่อยมานานแล้วเราก็จะได้เห็นบางซีนที่เขามาเอามายำๆรวมกันจะขอชื่นชมดีๆว่าเป็นการปล่อยที่เก่งมากเลยอะทำให้คนเห็นว่าหนังมีแค่นั้น
ไม่เอาผ่านที่มันแบบฉันดูที่ตรงเนี้ย ฉันอยู่คนเดียวนะกรีดแตก
ถูกต้อง ทุกคน Part of Your World อะทำดีที่สุดในโลกตั้งแต่เคยเห็นมาเลยอะ
ฟีดอะ ที่ห่างสั่น แล้วก็พุ่งขึ้นไปแบบนี่แบบนี่แหละคือรู้เลยว่าอยากออกไปจริงๆ
คือ นางเปิดมาด้วยอารมณ์แบบว่าสุนทรีก่อน
เออ
หากเธอลองมองให้พวกนี้
เออ
ฉันจะสมให้บ้างไหม
คือรู้เลยว่าถึงที่มีตอนเนี้ยก็ไม่ใช่สิ่งที่อยากมีจริงๆอะไรเงี้ย
เออแบบ เออ นางเปิดมาที่แรกแบบเป็นกึ่งกึ่ง happy ก่อนแบบมีนี่ไงดูสิตั้ง 20ดูหน่อยสิมีตั้ง20อะไรอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่หลังจากนั้นปุ๊บพอเข้าท่อนที่บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตีนท่อนนี้แหละจากหางที่มาประกบคู่อยู่อย่างเงี้ยมันกลายเป็นอย่างงี้ปึ้งเหมือนปลานิลโดนจับอ่ะ
อืม
อย่างนี้เลยอ่ะ
คือมันเขาเรียกว่าไงมันกัดฟันอยากจะไปแล้วอะ
มันจะไปให้ได้แล้วว่ะ
มันเครื่องบินเตรียมพุ่งอะ
ใช่แล้วสีหน้านางเอกคือแบบ
คือสีหน้า
ปึ้งจะกูจะไป
จะบอกให้นะ
อย่างเงี้ย หูทำดีมาก
สีหน้านางเอกอะแสดงได้ทุกอย่างทุกอารมณ์แบบ
ของหนังเรื่องนี้
คือจะบอกหนังมันจะมีช่วงอยากออกจะไปให้ได้
อืม
กับช่วงที่เอาหมดสิ้นแล้วฉันไม่ไปก็ได้นางเอกทำถึงทุกอารมณ์คือแบบว่าให้เนาะ
เออ อืม อืม
ฉันให้เลยอะ
ครึ่งเพลงหลังของ Part of Your World อ่ะมันคือสีหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบมุ่งมั่นมากๆอ่ะเขาทำให้เราเห็นน่ะแล้วตอนที่เราฟังเพลงน่ะในแพลตฟอร์มที่เขาสตรีมมิ่งก็ตามอ่ะเรางงว่าทำไมเขาใช้เสียงประมาณอย่างนี้
อืม เออ
ไปดูพร้อมกับภาคฉบับเต็มในโรง
อืมจะได้เข้าใจ
มันคือการเค้นของผู้หญิงคนนึงที่แบบว่ากูอยากจะไปแล้วจริงๆอ่ะทั้งหมดที่มีตรงนี้มันก็ไม่พออ่ะมันอยากไปหาของใหม่ๆตรงนั้นน่ะ
ทั้งหมดที่มีอ่ะเออ อืม
ทำไมไปไม่ได้เหรอฉันขอไปได้ไหมอ่ะขอไปอ่ะอย่างเงี้ยก็เลยเป็นการตอบคำถามของเอแคลร์ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่าทำไมต้องเป็นคนนี้เล่น
อืม เออ
มันถูกต้องทั้งหมดมันทำดีมากๆทุกคน
คือแกเชื่อเหอะระบบการ cast เขาต้องคิดมาแล้ว
เขาเป็นถึงดิสนีย์เขาอยู่มานานมาก่อนทำเพลงอ่ะ
นึกออกปะ ก่อนวันฉายก็ดันตอกย้ำ TikTok ต่างชาติลง
เออ
word ที่ลาดาดีลาดาดาลาดาแล้วนางเอกร้องรอบเดียว
เออ อืม
ผ่านเลยไม่มีการ
อืม
take ตอนที่ชีร้องลาดาดีตอนที่ชีเป็นเออร์ซูล่าร่างสวยอะ
อืม
รู้เลยว่ามัน inner ร้ายอะตอนที่มันร้องอะที่นางเอกร้องเรารู้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่นางเอกนะ
อืม อืม อืม
คือเออร์ซูล่าร้องอยู่อะไรเงี้ยเขาทำถึงอะ
เขาทำถึงมากการ cast เขาคือทำดีมากทุกตัวละครที่เขา cast มากคือถึงมากจริงๆอ่ะทุกคนหนูชอบตรงนี้มากหลังจากที่แอเรียลเนี่ยช่วยพระเอกขึ้นมาบนชายหาดเสร็จแล้วปุ๊บแล้วซีก็หนึ่งเลยคือตะลึงได้เห็นพระเอกแบบระยะใกล้ได้โอบกอดมันจะมีจังหวะแบบว่าลักหลับนิดนึงตอนพระเอกอยู่ในน้ำอย่างงี้พระเอกก็ไปเอ๊ะ
อืม อืม เออ อืม
ตื่นเต้นอะได้อยู่ใกล้มากอะไรอย่างเงี้ยจนขึ้นมาถึงฝั่งปุ๊บโอ้โหมันได้เห็นกับตาเนี่ยว่านี่คือสิ่งที่กูแอบดูมานานเนี่ยคนคนนี้เหล่าทหารยอดปราสาทตรงนั้นปุ๊บ
เออ เออ
แต่ทหารมันกำลังวิ่งลงมาไงชีก็ต้องมุดกลับไปที่น้ำทหารเอาตัวพระเอกขึ้นไปเสร็จปุ๊บตามการ์ตูนเลยนะ
เออ ที่แอบดู
ชีแอบดูปุ๊บและนี่แหละมันพีคตรงนี้เลยอ่ะกูอยากไปโลกตรงนั้นจริงๆอ่ะคือเขาก๊อปเฟรมหนึ่งการ์ตูนเลยทุกคน
เออ ตั้งตาตั้งใจอ่ะ
ที่นางแบบแล้วคำเนี้ยคำว่าตั้งตาตั้งใจคือนางอ่ะอยู่บนโขดหินในการ์ตูนเนาะถ้าใครเคยดูเนาะนางคลานแบบขยับตัวเองอ่ะที่เพราะนางเป็นเงือกนะมันจะไม่มีเท้าใช่ไหมตั้งตาตั้งใจปึ้งสึนามิสาดข้างหลังปึ้งของจริงจึ้ง
ขยับขยับขยับขึ้นมา เอาแต่ฉันเพิ่งรู้ว่าคือตอนดูอ่ะไม่ได้ใส่ใน detail เพิ่งรู้ว่าเขารวมไซเรนกับ
เออ
mermaid เป็นอันเดียวกันเหรอตอนที่ลงไปในน้ำแล้วเนี่ยตัวปูอ่ะบอกว่านางเอกอ่ะใช้พลังของตัวเอง
อืม
คือเสียงไซเรนเพื่อช่วยชีวิตพระเอก
เออ
ปกติแล้วอ่ะคือเวลาหนังซีรีส์ฝรั่งเนี่ยเขาจะแยกกันไซเรนก็คือไซเรนไซเรนคือจะแบบว่าฆ่าคนอ่ะ
อืม อืมอืมไซเรนคือสตาร์บัคอะ
แต่เดี๋ยวชื่อว่า เออ feel
อีตัวนั้นอะถูกไหมเออ
ไซเรนคือในเรแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ
อืมอืมอืม
ที่อยู่ใต้น้ำอ่ะที่แบบ อย่างนั้นอะแต่เสียงเพราะอะ
อืม
แต่ mermaid ก็คือ mermaid อะไรเงี้ยแต่นี่เหมือนเขาแบบว่ารวมเป็นอันเดียวกัน
รวมเป็นอันเดียวกันก็น่าจะเป็นประวัติจริงๆที่เขาตั้งใจมาเป็นแบบนั้นจริงๆนะทุกคนไปรอดูฉากนี้จริงๆมันดีมากจริงๆอ่ะทีนี้เสร็จปุ๊บเออร์ซูล่าเอาร่างเออร์ซูล่าอ้วนก่อนโอ้โหทำดีอ่ะอ๋ออีเออร์ซูล่าตลกเหอะจำได้ว่าที่นางนิมิตมาหานางเอกกับรอบแรกอ่ะ
เออคือแอบดูตลอดเวลา
แอบดูตลอดเวลา
แล้วพอเห็นว่า คือจะบอกให้นะถึงเรารู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงอะแต่พอมันเป็น
เออ
live action อะ
ไปดูเหอะมันคนละ feel
มันมีมุกมันมี detail อะไรที่มันแบบ
ที่ไม่เหมือนในการ์ตูนอ่ะ
ในการ์ตูนมันไม่มีแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเออมัน
เออ
detail ยิบย่อยๆอะซึ่งจะบอกว่า
เออร์ซูล่าตลกมาก
ก็กดไม่ลงอะเออร์ซูล่านึกออกปะ
เออเป็นตัวร้ายที่ตลกสนุกตลกอ่ะ
อืม
คืออยากมีเพื่อนในแก๊งแบบเนี้ยมันตลกอ่ะอีนี่มันสนุกมากเขาทำสื่อดีอ่ะ
คือร้าย
อืม
แต่ตลกโกะ
ชีแวบหน้ามาหานางเอกนางเอกไม่เอาอีนี่แวบหน้ากลับไปเราคิดว่าเอ้าเออร์ซูล่าไปแล้วโผล่มาแป๊บเดียวสักพักหนึ่งพระเอกนางเอกหันหน้าไปปุ๊บอีเออร์ซูล่าโผล่มาปึ้งยังอยู่
อืม
ช็อตกันทั้งโรงตลกมากมันจะมีอีกหลายมุกที่แบบอยากให้ทุกคนไปติดตามกันในหนังอ่ะ
คือมันหลายๆอย่างอ่ะพอมันลงกันแล้วมันกลมอ่ะ
มันกลม
มันบิวให้มันน่ารักมันสนุก
อืม
ทั้งที่เรารู้นะว่าเรื่องมันต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันตื่นตากับทุกๆฉากที่จะมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ก็ตามเรื่องแหละทุกคนค่ะสุดท้ายแล้วนางเอกก็ได้มีโอกาสไปที่ปราสาทเพราะว่าแลกเสียงกับเออร์ซูล่าเนาะ
ใช่
ซึ่งก็ไปดูช็อตแลกเสียงกันตัวเองคือนางก็ทำดีมากแต่ปราสาทเนี่ยเสียงพี่เอิร์กยังไง
อืม คือจะบอกว่าปราสาทเนี่ยให้บรรยากาศเหมือนปราสาทริมทะเลจริงๆอ่ะ
อืม
ที่มันวายมันจะเป็นแบบว่าเราไม่จะพูดอะไรก็ไม่เคยไปนะเคยเห็นในหนังนึกออกปะมันเป็น
เออ
feel เนี้ยที่เมืองมันจะเป็นแบบสีประมาณนี้
อืม
แล้วอยู่ริมน้ำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือใครไม่รู้ว่าตรงนั้นเขาเรียกว่าย่านอะไรอ่ะคือถ้าเป็นคลองเตยนี่จะเล่าได้เออถ้าเป็นทาวน์อินทาวน์จะเล่าได้
ไม่รู้ ทาวอินทาวปะ แต่คือเดี๋ยวอย่างนี้พอการ์ตูนแล้วมันเป็นหนังอ่ะมันคล้ายกันมาก
อืม
ช็อตต่อช็อตคือเทียบได้แล้วมันจะมีฉากที่ต้องวิ่งนางเอกต้องวิ่งเนี่ยฉากเนี้ยต้องวิ่งขึ้นไปเพื่อหาจากข้างบน
อืม อืม
แกจะบอกว่าทางต่ำๆนะ3 โล
อืม
วิ่งอย่างเงี้ยขึ้นไปข้างบนพอมันเป็นการ์ตูนอ่ะมันแป๊บเดียวก็อยากรู้ว่านางเอกจริงๆอ่ะยังต่ำ3 โลนะคะวิ่งอย่างเงี้ยคดอยู่อย่างเงี้ยกว่าถึงข้างบนอ่ะแกไม่เอาแล้วก็ได้อ่ะเข้าใจปะ
แกฉันเอ็นดูสายตานางเอกมากตอนที่
ซีนที่เกาะเรือ
เออตั้งแต่นางเอกเกาะเรือตอนต้นเรื่องอ่ะชีแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
อยากรู้จริงๆอ่ะ
คืออยากรู้ไปทุกอย่างอ่ะ
ใช่อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรเขาคุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
คือ มันกุ้งดิ
คือเราดูรู้เลยว่าอันนี้คือเหมือน feel เหมือนแบบ ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนภาษาเหมือนแบบอุ้ยอ่ะอุ้ยอะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนางเอกเป็น feel นั้นเลยแล้วให้อารมณ์แบบนั้นจริงๆ
เอาว่าแกก็เห็นสายตาของคนที่แบบไม่เคยเห็นอะไรจริงๆไหม
อืม
นางแสดงได้แบบนั้นจริงๆจนเราเชื่อว่านางไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะคนที่เป็นคนเรือจริงๆอ่ะ
อืม
หน้าที่ของเขาคือต้องรักษาลูกเรือให้ครบทุกชีวิตก่อนตัวเองจะเป็นคนสุดท้ายที่ลงจากเรือในวันที่เรืออับปางซึ่งพระเอกคือคนนั้น
อืม อืม ก็คือกัปตันเรือจริงๆซีนที่เขาทำขึ้นอ่ะเสียวตาย
โอ้โหคลื่น
คือคลื่นมันสูงมากอีฉากที่เป็นเรือจะล่มนี่แหละมันสูงแบบวุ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 บคือจะบอกไงต่อให้เคยอ่านการ์ตูนมาแล้วย้ำอีกรอบนะต่อให้เคยดูการ์ตูนมาแล้วแต่พอมันเป็นหนังอะเรารู้สึกว่ามันคืออันนี้คือคนตายได้จริงๆนึกออกปะเราอินเราเอาใจช่วยมากกว่าการที่เป็นการ์ตูน
อืม อืม อืมอืม
character อะนึกออกไหม
อืม อืม
แต่ต่อให้เป็นการ์ตูนเราก็อินแหละแต่พอเป็นคนมันอินกว่า
มันอินกว่า
คือแล้วซีนที่ฉันรอดูคือซีน ไม่รู้ว่ามันภาษาอังกฤษเป็นชื่อเพลงอะไรนะ Kiss Her Now something ให้จูบเธอเลยอ่ะคือมันน่ารักมากมันเป็นซีนที่ฉันอ่ะชอบการ์ตูนเรื่องนี้แล้วฉันชอบดูซีนนี้มาก
จริงเหรอ
เพราะมันเป็นซีนที่น่ารักแกลองนึกภาพนะเราเห็นการ์ตูนอ่ะเรารู้ว่ามันสวยเราคิดว่ามันไม่มีทางทำได้จริงที่แบบจะมีแบบหิ่งห้อยนกบินข้างบนแล้วตัวหิ่งห้อยไล่ตามปลาว่ายเป็นตัวไฟมันบิ้วจริงๆแล้วมันน่ารักด้วยเขาใส่มุกเข้าไปอีกอ่ะ
รอบที่เราดูเนี่ยมันเป็นรอบเสียงฝรั่งแท้ๆเลยไม่ได้รอบพากย์ไทยเนาะตลกมากเขามีการใส่มุกใส่อะไรนึกภาพถ้าดูเวอร์ชันไทยคงตลกคูณไปอีกอะ
ใช่พอเราดูจนจบอะเรารู้เราพูดได้ว่ามันกลมอะ มันไม่มีอะไรเกินอะไรมันไม่มีอะไรน้อยไปกว่าอะไร แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คนนี้เป็นนางเอกแล้วจะเป็นใครวะเราก็ยังนึกภาพไม่ออกนึกออกปะแล้วร้องได้ทุกอารมณ์ทุก character อะไรแบบเนี้ย
ถ้าพี่ดูอยู่นะหนูอยากชมว่าพี่ร้องดีจริงๆอ่ะทุกบทเพลงทุกอย่างที่พี่สื่อสารได้มัน
น้องอีกปะ
เราเป็นน้องเนาะน้องร้องเก่งมากเลยอ่ะพี่ชื่นชมเลยพี่ให้3ผ่านคือมันถูกต้องหมดเลยอ่ะแล้วจิ้นมากช็อตที่จะให้จูบกันคือจิ้นมากแกไปดูแล้วแกจะเขินกันทุกคน
เอางี้จะบอกว่าที่เราเล่าไปอ่ะมันไม่เรียกว่า spoil หรอกเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนมาก่อน
คือมันทำ
มาก่อน
คือคำว่า live action ของดิสนีย์คือเขาทำตามการ์ตูนเลยเป๊ะแต่
แต่ เรื่องนี้มีจุด twist ที่แบบว่าไม่เหมือนในการ์ตูนแล้วบอกว่าเป็นจุดที่ว้าว บอกเลยว่าทีร้องไห้ตอนนั้น
ฉันร้องนะ
คือฉันดูแล้วว่ามันคือแบบอุ้ยไม่อยากพูดเดี๋ยวหาว่า spoil ต้องไปดูเนาะ แกคิดดิว่าดีมากที่เราดูอ่ะแล้วที่เราดูเป็นซาวด์แทร็กใช่ป่ะ คิดดูถ้าดูพากย์ไทย
หนูมีโอกาสได้ฟังขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันเนาะพี่โบกี้ไลออนไอดอลของพวกเราเขาร้องเป็นเวอร์ชันไทยเนาะเขามีโอกาสได้พากย์เรื่องนี้ก็แอบมีดราม่าในโซเชียลว่าเสียงพี่โบกี้ไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้เห็นภาพเต็มของหนังเรื่องนี้นึกภาพเสียงเป็นพี่โบกี้ไปใส่ตรงนั้นเดียว มันเลยรู้เลยว่าทำไมการเอื้อนของพี่โบกี้ต้องเอื้อนแบบนั้นต้อง ทำไมต้องทำอย่างนี้ คือมันไหลไปตามภาพที่มันเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้เลยอะดังนั้นใครที่ดูพากย์ไทยฉันว่ามันจะมีเกิดความกลมกล่อมขึ้นอีกมันจะฟังง่ายขึ้นเข้าใจเรื่องได้ง่ายขึ้นแบบคนอ่านหนังสือไม่ทันแบบอ่านซับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยพากย์ไทยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องไปดูนอกจากพี่โบกี้ที่มาเป็นร้องของนางเอกแล้วนะตัวเสริมทัพของเราค่ะพี่แกงส้ม ฉันเป็น FC เขาตอนเวลาเขาเล่นละครเวทีพี่เอิร์กฉันรู้เลยว่าพี่แกงส้มเขาจะมา feel ไหนอ่ะแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยน feel มาให้มันเป็นกลายเป็นเจ้าชายดิสนีย์อ่ะโอ้โหแล้วบวกกับพี่โบกี้ฉันว่ามันคงจะกลมกล่อมน่าดูอ่ะคือมันดีมากแล้วก็รู้เลยว่าเสียงพี่แกงส้มต้องเข้ากับภาพมากๆเอาเป็นว่านะเซอร์ไพรส์ที่อยากให้ทุกคนไปดูอ่ะ
มันอบอุ่น
อบอุ่นมากจนดิฉันอ่ะจะร้องไห้พอเข้าใจความรู้สึกของตัวละครมากๆอ่ะมันดีอ่ะเขาทำอบอวลมากๆอ่ะมันมีความเท่าเทียมกันบางอย่างเกิดขึ้นในซีนนั้นอุ้ยอยากพูดเยอะเดี๋ยวหาว่า spoil
ก็คือมีการเดินขบวน
Pride Month
Pride Month ในหนังตอนจบ
มีการเรียกร้องความเท่าเทียม ไปดูกันเอาเอง
อยากบอกว่าอย่าพึ่งอคติก่อนที่จะไปได้ดูคือพอมันเป็น live action แล้วอยากให้ลองไปดูก่อน
คือการดูหนังที่คุ้มค่าต่อการดูที่สุดอะคือการดูที่โรงภาพยนตร์เพราะว่าจะได้ภาพที่มันจอใหญ่ภาพชัดแสงสีเสียงครบวงจรก็อยากให้ทุกคนนะคะถ้าฟังตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอพี่เดี๋ยวผมว่าผมจะไม่ดูแล้วนะลองเปิดใจกลับไปดูกันไปดูกันเยอะๆไปให้กำลังใจนักแสดงกันไปให้
เต็มอิ่ม เสียงแสง ใช่ ใช่
กำลังใจดิสนีย์ทั้งดิสนีย์เมืองนอกก็ดิสนีย์ไทยแลนด์จะลงไปให้กำลังใจเขาดูนะจะบอกว่ามันคุ้มค่าต่อการเสียบัตรไปดูจริงๆมันจะได้รับความอบอุ่นอบอวลบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อว่า
ใช่ ใช่
live action ที่เป็นหนังที่สร้างจากการ์ตูนอ่ะจะให้เราได้ขนาดนี้
จะบอกเลยป้าในระหว่างที่ดูเป็นว่า mood มันพาไปคือเราไม่ได้มานั่งมองว่าตัวละครเหมือนเดิมไหมอะ
อืม
นึกออกปะเราดูเพราะว่าอันนี้คือแอเรียลคือ
อืม เออเออ
ที่เรารู้จักชื่อว่าแอเรียลจริงๆอะคือมันไหลไปตาม
เออ
mood ของมันเราไม่มีซีนให้เรามานั่งเอ๊ะแบบไม่เหมือนนะ
เออ
ไม่มีนะ
จะบอกว่าไม่มีจริงๆไม่มีจนกระทั่งฉากจบของเรื่องอ่ะมันทำให้เราเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้ได้จริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ
ใช่ ใช่ คืออันเนี้ยคือ มันไม่มีการมานั่งดูแล้วแบบเอ๊ะเคยเป็นไม่มีเลยจะบอกว่าอยากให้ลองไปดูจริงๆแล้วจะรู้สึกว่าเนี่ยคือแอเรียล
อืม
แอเรียลก็คือแอเรียลคืออยากให้ลองไปดูอยากให้ลองเปิดใจคืออย่าเพิ่งแบบว่าตั้งแง่คนอาจจะรู้สึกว่ามันใหม่แต่อย่าเพิ่งไปตั้งแง่กับมันคืออยากให้ลองไปดูก่อนจริงๆนี่ว่าทีม
อืม อืม อืม
cast ทีมอะไรเขาก็ต้องคิดมาแล้ว
เขาคิดมาแล้วทุกคนทำดีมากจริงๆไปลองดูกันนะคะอ่ะยังไงเราอินกับทะเลกันมากก็เลยเป็นทะเลกุ้งถังกันวันนี้
แล้วก็เฉลยด้วยว่าเราแต่งเป็นอะไรอซูล่า
ทำไมคะ
เพราะว่าเรากินเพื่อนแอเรียลเละ พูดตรงนะถ้ามีเงือกกินเผื่อในนี้ก็มีเงือกอยู่พูดตรงกินหมดกินไม่ยั้ง
ไม่รู้จะพูดไงอ่ะอร่อย อร่อยไหม
<laughs> อร่อยเผ็ดแซ่บ
คือไม่ได้กินมานานอ่ะมีความรู้สึกว่าเออมันอร่อยดีเนาะเอางี้เป็นเมนูที่เราลืมไปเลยว่าเราควรจะกินเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ควรจะกินเนาะอันนี้ได้มูดมากเลยอ่ะ
เราบอกให้นะอะไรแบบเนี้ยกินกับเพื่อนหลายๆคนใช้มือแกะ
ฉากในหนัง แซ่บๆเนาะแล้วก็ดู
อร่อย
The Little Mermaid ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยในโรงภาพยนตร์
ใช่ คือ
ไปถึงโรงก็เทเลย
ใช่คือจะบอกว่าดูหนังแล้วก็กลับมาดูกันดูอีกซ้ำกันไปเลยซ้ำไปเรื่อยๆ
ดูซ้ำ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะอิ่มออนไลน์เทปนี้ก็คืออาหารอร่อยถูกใจไม่ใช่ว่ายังไม่หมดนะเดี๋ยวจบกล้องเราจะไปกินกันต่อนะคะทุกคนค่ะก็พูดง่ายคือชวนกันไปดูที่โรงภาพยนตร์ได้แล้ววันนี้ค่ะ
ใช่ เพราะว่ามันได้ feel ดีสุดๆต้องดูที่โรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ
เท่านั้นจริงๆค่ะ
ใช่
ดังนั้นนะคะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเทปหน้าอยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าให้เอแคร์เชิญพี่เอิร์กไปออกอีสมาแล้วอ้วยอีกก็ได้นะคะ
<laughs>
มีอะไรผลงานอะไรติดตามไหมช่วงนี้
ก็ล่าสุดเป็นสาวปังก็น่าจะปังอีก
สาวปังรับรางวัล
แกไม่มีก็ฝากด้วยค่ะเพลงใหม่ในอนาคต
ติดตามพี่เอิร์กที่ช่องทางไหนยังไง
อีสมาอ้วยนะคะชาลิสา _PIG นะคะฝากติดตามด้วย
มี TikTok ไหมยังไง
ชาลิสา _P เหมือนกันค่ะฝากติดตามด้วย
มี Facebook หรือเปล่า
ชาลิสาช่วยสถิต Facebook ค่ะ
MSN ล่ะยังเล่นอยู่ไหมไฮไฟล่ะยังไง
คือติดตามได้ค่ะคือติดในทุกช่องทางเดี๋ยวไปตอบเอง ทักมาก่อน